วันนี้มางาน Me Books ครับเป็นงานแบบเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรสื่อการเรียนการสอนมีหนังสือนิทานอะไรให้โหลดเยอะแยะมากเลยนะครับ ผมว่าเขาสนุกไปกับไปกับการอ่านนิทานกับพวกเราได้ง่าย ๆนะครับผมแล้วก็มันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นการอัดเสียง ให้เขาพูดเอง หรือว่าอัดเสียงพ่อแม่แบบคุยอยู่กับเขาแล้วในตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีมีเขาเรียกอะไรสมมุติแตะบนตัวการ์ตูนตัวนี้ก็จะมี sound effect อะไรออกมาทำให้มันสนุกมากขึ้นมากกว่าแบบการจินตนาการอย่างเดียว จริงก็จะปล่อยให้เขาแบบว่าสนุกสนานจริงเน้นเล่นมากกว่าครับช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีการเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่แบบเขาต้องไปสอบเพื่อจะเข้าโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเตรียมพื้นฐานสำหรับการเรียน ที่ที่เป็นดูจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นครั้งแรกและเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ หนังสือไทยก็ ห้าสิบ เล่มแรกก็ได้เข้ามาร่วมอยู่ในกระบวนนี้ เป็นรูปแบบใหม่ของการอ่านหนังสือนะครับ ซึ่งไม่เพียงการอ่านอาจจะผสมกับการเล่านิทาน ผสมกับการที่ ชวนลูกติดตามนิทานแล้วก็ร่วมเล่าร่วมส่งเสียงนะครับ แล้วก็ร่วมเรียนรู้ ร่วมจินตนาการแต่งเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ในรูปแบบของโลกดิจิทัลเนี่ย แอปพลิเคชันนี้เองก็จะดึงเอาหนังสือจำนวนมากของสำนักพิมพ์ทั่วโลกนะครับ มีเล่มดังๆของโลกมากมายเลย ไทยเราก็เข้าไปร่วมด้วยโดยสุข Publishing ของสสสเนี่ยนะครับ เราก็มีหนังสือไทยอยู่ ห้าสิบ ปก ซึ่งเราพัฒนาในหลายปีที่ผ่านมา ก็เข้าสู่กระบวนการที่นำไปสู่ เข้าไปในแอปพลิเคชันให้เด็กเลือกอ่านได้ เลือกที่จะมีมีผู้บรรยายนะครับที่ช่วยการอ่านให้ลูกฟังนะครับ นั้นส่วนนี้เองก็จะนำไปสู่การ รวมหนังสือเป็นห้องสมุดย่อยๆของของหนังสือเด็กนะครับ แล้วก็เข้าถึงคนหมู่มาก
การอ่านนิทานเนี่ยมันเป็นเครื่องมือง่ายๆที่สุดเลยที่เรียบง่ายที่สุดนะฮะแต่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับเด็ก ซึ่งมันพอดีพอดีกับการที่สมองจะเติบโต มันไม่กระตุ้นเด็กเกินไป มันทิ้งช่องว่างทำให้เด็กได้ฟัง ได้มองเห็นได้ชี้ ได้สร้างคำถาม แล้วก็ทำให้กระตุ้นเรื่องของความคิดจินตนาการแบบไม่รู้จบได้นะครับ เพราะว่าตัวหนังสือใน ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนใน นิทานเองมันอยู่นิ่ง แต่ในสมองเด็กนั้นมันเคลื่อนไหวนะครับ มันพูดได้ มันบินได้ บางทีมันมีเวทมนต์ของมันด้วย นั่นแหละเป็นเป้าหมายของการอ่านหนังสือนิทานให้เด็กฟังครับ เมื่อเด็กใช้เวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะครับ หรือบางคนนี่ก็ป่วยบ่อยตอนช่วงที่เปิดเทอมใหม่ๆเนี่ยก็อยู่บ้านบ่อยขึ้นใช่ไหมครับ การเรียนที่โรงเรียนที่เป็นออฟออฟไลน์ที่โรงเรียนเองเนี่ยก็อาจจะลดลงทำให้ไอ้ตรง แอปพลิเคชันนี้ก็จะมาตอบตอบโจทย์การใช้เวลาร่วมกันของคนที่บ้านที่เราเจอหน้ากันมากขึ้น บางคนไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมฮะร่วมกับเริ่มกับลูกคือหมดแก๊ปแล้วก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็อ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟังเพราะมันเป็นเรื่องที่ดี